ขยี้รักสาวโรงงานตอนที่สอง แต่งและพากย์เสียงโดย RosieStory บวรนั้นยังคงใช้สายตาสำรวจตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าของฝน ผู้หญิงอะไรวะ นมโตสวยจัง ผิวก็เนียนเนียน หน้าลูบ หน้าจับ หน้าขยำขยี้ ชายหนุ่มเหมือนตกอยู่ในภวังค์ จนฝนต้องทักอีกที สวัสดีค่ะพี่บวร บวรเลิกลากสสวัสดีครับน้องฝน วันนี้น้องฝนสวยมากๆเลยครับ หญิงสาวเขินอายจนหน้าแดงระเรื่อ แล้วบวรก็ชวนฝนให้มานั่ง และสั่งอาหารมาทานด้วยกัน เขาให้เธอเป็นคนสั่งอาหาร เพราะเขาจะได้นั่งมองหน้าสวยได้เต็มที่ ทั้งสองนั่งกินอาหารด้วยกันจนเริ่มดึก บวร คาสโนวาตัวพ่อ มีหรือจะปล่อยให้โอกาสหลุดลอย เขาทำทีชวนฝนคุยเรื่องหนัง น้องฝนครับ น้องฝนชอบดูหนังไหมครับ ชอบค่ะพี่ น้องฝนชอบดูหนังแนวไหนครับ ฝนชอบดูหนังสยองขวัญ หนังผีค่ะ แล้วพี่บวรชอบดูหนังแนวไหนคะ เธอถามบ้าง พี่ดูได้หมดนะ แต่ถ้าชอบจริงๆ พี่ชอบหนังแอคชั่นครับ อ๋อค่ะ หนังแอคชั่นก็สนุกดีนะคะพี่ หนุ่มสาวนั่งคุยกันจนเวลาล่วงเลยไป จนถึงเวลาห้าทุ่มกว่า น้องฝนครับ นี่ก็ดึกแล้ว เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปส่งน้องฝนนะครับ ถ้าน้องฝนไม่รังเกียจ ไม่รังเกียจหรอกค่ะ แต่แต่ฝนเกรงใจพี่บวรค่ะ ให้ฝนกลับเองก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรครับ พี่ไปส่งน้องฝนได้จริงๆ แล้วบวรก็พาฝนเดินไปขึ้นซ้อนท้ายบิ๊กไบค์คันโก้ของเขา รถพี่บวรสวยและเท่จังเลยค่ะ บวรยิ้มพอใจ แล้วเขาก็หยิบหมวกกันน็อกอีกใบมาใส่ให้ฝน ตอนนี้ใบหน้าสวยของฝนเด่นชัด เต็มตาบวรมากๆ เขาใจเต้นระรัว หญิงสาวเองก็เขินจนหน้าแดง ในใจก็เต้นไม่เป็นจังหวะ เพราะบวรก็หล่อคมบาดใจเสียนี่กระไร บวรขึ้นไปขี่บนบิ๊กไบค์ ฝนก็ขี่ซ้อนท้ายเขา น้องฝนเกาะเอวพี่ได้นะครับ บวรพูด พร้อมเอามือใหญ่มาจับกุมมือเล็กนิ่มของหญิงสาว ไปโอบที่เอวของตัวเขาเอง ฝนเองก็เขิน แต่แรงปรารถนาบางอย่างในกายสาว ทำให้เธอไม่อาจขัดขืน และโอบเอวบวรอย่างว่าง่าย แล้วบวรก็ขับรถออกไป เมื่อใกล้กันขนาดนั้น อกอวบอิ่มของฝนก็ชนปะทะเข้ากับแผ่นหลังกว้างของชายหนุ่ม ทำให้บวรเกิดความรู้สึกเลือดสูบฉีดพล่าน ร้อนวูบวาบขึ้นมา เขาคิดในใจ เขาจะไม่ปล่อยให้คืนนี้ผ่านไปง่ายๆแน่นอน บวรขับรถมาเรื่อยๆ และเขาก็ขับออกนอกเส้นทางที่จะไปยังที่พักของฝน พี่บวรจะพาฝนไปไหนคะ แต่ความที่รถบิ๊กไบค์มีเสียงดัง และบวรก็ใส่หมวกกันน็อก ฝนเองก็ใส่หมวกกันน็อก เธอไม่รู้ว่าบวรได้ยินสิ่งที่เธอพูดออกไปหรือไม่ เพราะบวรไม่ตอบ และมุ่งหน้าขับรถต่อไป จนกระทั่งมาถึงบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งห่างออกมาจากนิคมอุตสาหกรรมพอสมควร น้องฝนลงมาก่อนครับ นี่บ้านพี่เอง พี่อยู่คนเดียวครับ ไม่ต้องกลัว พี่นึกได้ว่ามีหนังผีเรื่องหนึ่ง พี่อยากให้น้องฝนดู สนุกมากๆ คิดว่าน้องฝนน่าจะชอบ อ๋ออ๋อค่ะ ฝนตอบแบบงงๆ และเดินตามบวรเข้าไปในบ้าน บ้านเดี่ยวชั้นเดียว ถูกจัดอย่างเป็นระเบียบ และสะอาดเรียบร้อย ฝนสำรวจดูในบ้านด้วยสายตา ตามสบายเลยนะครับน้องฝน ฝนนั่งลงที่โซฟาและคิดอะไรไม่ออก บวรจัดแจงเปิดหนังผีให้ฝนดู พร้อมทั้งนำเครื่องดื่มและขนมขบเคี้ยวมาจัดเสิร์ฟ แล้วก็นั่งดูหนังด้วยกัน หนังสนุกและตื่นเต้นมาก ฝนตกใจกับบางช่วงบางตอนของหนังผี เธอเผลอหลับตา และร้องอุทานในบางครั้ง ซึ่งทำให้บวรหัวเราะและเอ็นดูฝนมากๆ จนถึงช่วงตื่นเต้นสยองขวัญ ฝนเผลอร้องออกมาด้วยความตกใจ และเธอก็ได้เผลอกอดบวรในฉากระทึกขวัญของหนัง พอเธอนึกได้ก็พูดขอโทษ ขอโทษนะคะพี่บวร ฝนตกใจและกลัวค่ะ หนังสนุกมากๆเลยค่ะพี่ บวรเริ่มรู้สึกร้อนวูบวาบไปทั่วร่างอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ด้วยความอวบอัดของอกคู่งาม ที่อัดเบียดทูไถกับแผ่นอกกำยำของชายหนุ่ม และแล้วบวรก็เลื่อนมือขึ้นมาโอบกอดฝน เขาไม่สามารถที่จะอดทนต่อไปได้อีกแล้ว หญิงสาวเองก็ไม่ได้ขัดขืน เพราะในใจฝนก็แอบชอบบวรอยู่ไม่ใช่น้อย หญิงสาวเริ่มตัวสั่น เหมือนลูกนก บวรเริ่มบทรักเร่าร้อนทันที เขาประกบปากอวบอิ่มของหญิงสาว และตวัดปลายลิ้นเข้าไปที่โพรงปากอวบอิ่ม ลิ้มรสความหวานอย่างเร่าร้อน ตอนนี้ฝนรู้สึกปั่นป่วนไปทั้งร่างอย่างบอกไม่ถูก มือของบวรลูบไล้อย่างซุกซน เขาถอดเสื้อฝนออก เขาเห็นปทุมคู่งามที่ตั้งชูชันอวบอิ่ม ซ่อนอยู่ในเสื้อชั้นใน บวรซุกหน้าลงไปที่ปทุมฐานคู่นั้น พร้อมใช้มือทั้งสองข้าง ประคองอกอิ่ม และงัดมันออกมาเข้าปาก พร้อมริมรสสวาทอย่างเร่าร้อน ฝนเองที่ตอนนี้ก็อ่อนระทวยไปทั้งร่าง บวรชวนฝนไปที่ห้องนอนของเขา ฝนไม่ตอบ แต่เขินอายจนหน้าแดง บวรช้อนร่างเล็กที่ท่อนบนไม่มีเสื้อผ้าเหลืออยู่ อุ้มเธออย่างหลงไหล เข้าไปที่ห้องนอนของเขา ตอนนี้ความต้องการอันเร่าร้อนตามธรรมชาติของชายหนุ่มและหญิงสาวหยุดไม่ได้แล้ว บวรวางร่างเล็กลงบนที่นอนอย่างนุ่มนวล แล้วบวรก็นอนทับร่างเล็ก พร้อมจูบเร่าร้อนเนิ่นนาน จนฝนเองแทบจะขาดอากาศหายใจ บวรรู้เลยว่านี่คือจูบแรกของฝน เพราะเธอไม่เคยจูบใครมาก่อน แล้วเขาก็ซุกไซลามเลียลงมาที่ซอกคอ ค่อยๆซุกไซเลื่อนลงมาถึงหน้าอก เขาถอดเสื้อชั้นในของฝนออก อกอิ่มชูตั้งชันตระหง่าน บวรใช้ปลายลิ้นคุกคามยอดปทุมฐาน จนฝนเองถึงกับครางออกมา บวรพอใจกับเสียงนั้นเป็นอย่างมาก ด้วยประสบการณ์คาสโนวาล่าแต้มของเขา ทำให้เขาได้เปรียบ เพราะรู้จุดยุทธศาสตร์ของเจ้าหล่อนแล้ว และเขากลายเป็นผู้ล่าในตอนนี้ บวรเลื่อนลงมาที่หน้าท้อง และซุกไซต่ำลงมา ที่จุดสงวน บวรดูดดื่ม อิ่มเอม กับรสหวานของฝนเป็นอย่างมาก และแล้วเขาก็ส่งผ่านความเป็นชายชาตรีเข้าไปให้ฝน แต่มันช่างแน่น ครับ อะไรแบบนี้ ฝนเจ็บจนน้ำตาไหล จบตอนที่สองแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังขยี้รักสาวโรงงาน ถ้าถูกใจก็กดไลค์ให้พี่โรซี่ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ